สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เราก็จะมาซื้อคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ด้วย eFootballPoints นะครับ สำหรับแพ็คนี้ก็จะมาให้เราซื้อเนี่ยครับที่เป็น FeaturedPlayer มี 2 คนนะ ก็คือกิสมันกับพิโดนะครับ เราจะข้ามขั้นตอนการ ยืนยันอีเมลนะครับ เราก็ได้พี่โดมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป up training นะครับ4ดาว2อันนะครับ แล้วก็2ดาว สัก 3-4 อันนะครับ เหลือๆครับนี่ แถมไปหน่อยก็ได้ ครับก็ตามมาที่เรียบร้อยนะครับโรนัลโดของเรานี่ max level 98 นะครับ โหดเอาเรื่องอยู่นะครับ นี่นะครับพลังการบุก 95 นะครับ เด่นเลยนะครับ ball control dribbling ก็ drop ลงมานิดหน่อยนะครับ มี finishing โอ heading สูงมากครับ แล้วก็พลังการเตะแล้วก็ jump นะครับ 99 เต็มนะครับ โอ้โห นี่ การใช้เท้าก็ถนัดสองข้างนะครับ ข้างซ้ายก็ drop มานิดนึง แหม นี่นะครับ skill feint นะครับ cross over turn นะครับ heading นะครับ long range shooting นะครับ knuckle shot aerobic finishing first time shot โอ้โห primary special นะครับ captaincy นะครับ fighting spirit ก็คือ skill มารัวๆนะครับ ก็ไปฝึกใช้ skill กันเยอะๆนะครับ จะได้ คล่องๆเพราะว่านักเตะมาให้เราเล่นเต็มๆแล้ว เราก็ต้อง ฝึกการใช้ skill ให้เก่งนะครับ นี่ Prolific Winger นะครับ ก็ เป็น winger ที่ทำประตูนะครับ นี่เป็น playing style ของเขานะครับ นี่ สำหรับพี่โยก็ถนัด LWF นะครับ แล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับ ไปใส่ตำแหน่งอื่นก็ไม่ถนัดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และสำหรับคนที่ติดตามผมนะครับ ผมยินดีติดตามกลับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย จุ๊บ